วัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในแอป ไทยเชสดูเอลนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ เปิดเบี้ยไปแล้ว ตอนนี้เป็นอยู่ช่วงการขึ้นมาครับ สีขาวขึ้นมาเราก็ไปเม็ดนะครับ จังหวะต่อไปก็ตาสีขาวเดินนะครับ สีขาวจะเดินอะไรนะครับ เป็นเกม10 นาทีขึ้นโคนมาแล้วก็ม้าไปเลยนะครับ เปิดให้รู้นะครับว่าเป็นม้าซ้ายเต็มตัว เบี้ยริมมาก็ เสริมโคนขึ้นไปก่อนนะครับ ทางขวาบ้างนะครับ เสริมโคนตัวขวาขึ้นไป ตรงนี้ก็น่าจะเป็นม้าเทียมนะครับขุนพลคู่นะครับของสีขาวนะครับ เบี้ยคอควายขึ้นไปนะครับ เป็นลักษณะเบี้ยเขี้ยวงูนะครับ เสริมโคนขึ้นมาแล้วก็ปูเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ ทางด้านปีกขวา อันแน่จะกินตัดมาเรือขาดครับหุบเรือมาหนึ่งตานะครับ ขาวกินมานะครับ กินมากินกลับไม่โกงนะครับ ในจังหวะนี้ นะครับ จังหวะนี้ก็ขึ้นโคนไปรองรับกันนะครับ ไปรองรับก่อน จังหวะนี้ ลอยเบี้ยขึ้น ทิ่มเบี้ยขึ้นไปได้ไหมนะครับ ขึ้นเบี้ยทิ่มเบี้ยนะครับขอไข่นะครับ ขอไข่ขึ้นไปเลยนะครับ ขอไข่4นะครับ เอาเปรียบหน้าเบี้ยนะครับ จะกินกวาดเข้าในนะครับถ้าทิ่มสวนขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ จะเป็นแท่นนะครับ กินตัดเข้าไปครับ ทำให้เบี้ยเป็นฟันหลอนะครับ จังหวะนี้ก็คงต้อง ไล่เม็ดนะครับ ไล่เม็ดกลับบ้านไปก่อนนะครับ เราก็จะได้แท่นนะครับ ที่ตำแหน่งคอควายนะครับ คอควาย5นะครับ มีแท่นแล้วครับ แน่นอนครับ1แท่นครับ คู่ต่อสู้กินตัดเข้ามานะครับ เอาเบี้ยในนะครับ กินตัดออกนอกก็ไม่ขอสนับสนุนนะครับ ถ้าตัวใหญ่เราขึ้นไปไม่ได้นะครับ ถ้ากินตัดแล้วตัวใหญ่เราขึ้นไปทำเกมได้เนี่ย ก็จะทำให้เราเป็นต่อแล้วครับ ขึ้นไปเช็คบินโอเคครับ ก็ สนับสนุนนะครับ ให้กินฉีกในกินออกนอกนะครับ แต่ตามหลักของหน้าเบี้ยแล้ว จะเป็น นอกกินเข้าในนะครับ จะดีกว่านะครับ เอาเรือนะครับมาจับ เบี้ยจุดอ่อนไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้จะเดินขุนหรือถอยเม็ดมาผูก ใช้เรือนะครับ ใช้เรือก็ จังหวะนี้จะเดินอะไรนะครับ อะไรจะดีที่สุดนะครับ ในจังหวะตำแหน่งนี้นะครับ เอาคนไปยืนแท่น เอาขุนขึ้นก่อนดีกว่านะครับ ให้เรือนะครับ เชื่อมถึงกันนะครับ ทีนี้แท่นนะครับแท่นหมากของเราก็จะเอาอะไรไปยืนนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับต่อจังหวะนี้นะครับขอชิงครองเรือนะครับเพราะเรือของสีขาวนะครับ ที่คลองกอไก่นะครับมีลำเดียวนะครับเรืออีกลำหนึ่งไม่สามารถ กลับเข้าไปช่วยได้นะครับ ถ้าเดินเรือมาผูกนะครับสีขาวเดินเรือมาให้เบี้ยผูกเราก็จะกินนะครับ กินให้เบี้ยแตกไปเลยนะครับ เดินคนขึ้นไปผูกได้นะครับ สีขาวเลือกตัดสินใจกินนะครับกินมากินกลับเข้าไปนะครับ เราก็ยึดครองนะครับยึดครองสุเอตได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในอนาคตนะครับก็จะใช้เรือนะครับของสีดำนะครับไปกดดันนะครับแถวแถวข้างโคนครับกดขุนกดม้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อกวนนะครับทำให้สีขาวนะครับไม่สามารถเดินได้สะดวกครับถอยม้านะครับถอยม้าก็เอาเรือไปกดหนึ่งทีนะครับ จังหวะนี้ทิ่มยังไม่ดีนะครับทิ่มไปโคนก็จะดันขึ้นมานะครับ ตำแหน่งนี้ใช้โคนหรือใช้ม้านะครับใช้ม้าดีกว่านะครับ เอาม้าไปจับนะครับ จับโคนจับเบี้ยนะครับ แต่ใจเรานะครับจะกินเบี้ยมากกว่านะครับเพราะว่า โคนไม่สามารถเปิดได้นะครับ โคนไม่สามารถเปิดได้ สีขาวคงต้องหลบขุนครับหงุดหงิดใจพอสมควรนะครับในจังหวะแบบนี้นะครับ ถอยขุนไปติดไปผูกม้านะครับ ลุกหนึ่งที ลุกหนึ่งทีก็ขึ้นมานะครับไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นการล้อไปล้อมา แต่ก็ได้นะครับถ้าเราจะถามนะครับ เอาเรือลุก ผมว่ามันช่วงนี้ยังไร้ประโยชน์นะครับยกม้าดีกว่านะครับ ม้าตัวฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ที่ตำแหน่งม้าซ้ายนะครับก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ คงต้องหางานให้ทำบ้างนะครับ จังหวะนี้ก็ โยกม้าไปจับเม็ดนะครับ ไปครับ โยกไปเฉยๆนะครับยังไม่มีแต้มอะไรหวือหวานะครับในตำแหน่งนี้นะครับ แต่ขุนก็ตก8นะครับม้า2ตัวก็เดิน ขยายขึ้นมาลำบากนะครับก็อยู่ได้เป็นม้าเตี้ยนะครับ ของสีขาวนะครับตำแหน่งนี้ จะเดินไม่ดีไม่เดินไม่ดีนะครับก็ สีดำนะครับไก่เก้าฟ้าก็จะกวาดหมดนะครับ ผู้เล่นทางบ้านของเรานะครับ เอาม้าขึ้นมาอยู่ไว้หน้านะครับก็รุกเล่นๆไปหนึ่งทีนะครับ เอาม้าปิดอ้าวคู่ต่อสู้ครับ คิดอะไรผิดพลาดหรือเปล่าครับรุกไปหนึ่งทีกินม้าเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้เอาม้าขาดอีกหนึ่งตัวนะครับ โหกวาดหมดนะครับ อย่างนี้ไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับ ถอยโคนมานะครับถอยโคนมาจะมาปิดเรือเราหรือเปล่ากลับครับกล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 ับให้ไวนะครับ เอาโคนไปผูกเหมือนเดิมก็กดเหมือนเดิมครับ ถอยโคนตำแหน่งนี้เบี้ยหายนะครับกินเบี้ยรุกไป1ดอกนะครับ ถอยขุนอ้าวโคนขาดอีกครับโอ้โหนะครับ คู่ต่อสู้คงจะยอมนะครับแบบเดินแบบนี้นะครับแต่ ยังมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับไม่กดยอมแพ้ไม่กด ไม่ออกจากเกมนะครับก็ถือว่า หนุ่มคนนี้นะครับใช้ได้นะครับ ขึ้นเรือมาจับม้าเราก็กินโคนครับเอาเรือกินโคนไปอีกหนึ่งตัวนะครับ จังหวะนี้ก็กวาดหมดนะครับ ถอยขุนไปแล้วก็ รุกไปหนึ่งทีนะครับ เรือกินเรือ ยังไม่อยากกินนะครับเรือนะครับ อ้าวเดินเบี้ย นะครับ อ้าวกินนะครับกินตำแหน่งนี้เราเรือลุกจนกินเรือก่อนก็ได้ครับ คู่ต่อสู้อยู่ตาอับนะครับขุนนะครับจังหวะนี้ก็ลุกจนไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ และสวัสดีทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ